สวัสดีค่ะ วันนี้โบจะมาแนะนำวิธีการม้วนผมนะคะ จากที่รีดผมนะคะ ซึ่งได้รับการ request มาจากน้องๆทาง Facebook นะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องมีพวกเซรั่มนะคะ ปกป้องความร้อนนะคะ แล้วก็จะลงสเปรย์นะคะ ตัวนี้นะคะ หลังจากที่ไดร์ผมนะคะ โบก็จะใช้ตัวนี้ของชีนะคะ ตัวนี้จะเป็น Silk Infusion นะคะ ครั้งนะคะ หลังการไดร์ผม โอเคค่ะ หลังจากที่เราลงสเปรย์อะไรทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาเริ่มการโรลผมกันเลย อุปกรณ์ก็จะต้องมีคลิปแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นแบบอื่นก็ได้นะคะ ที่จะเก็บผมแล้วก็แบ่งเป็นส่วนๆนะคะ โบก็จะแบ่งจากด้านบนไปก่อนนะคะ เก็บผมขึ้นไปข้างบน แบบนี้นะคะ ก็จะแบ่งผมเป็นสองข้าง เครื่องรีดผมนะคะ ก็ถ้าถ้าคุณมีเครื่องรีดผมประมาณนี้นะคะ ขนาดเขาเรียกว่า อ๋อ ไม่มั่นใจว่าขนาดไหน แต่ว่าประมาณนี้นะคะ ขนาดไม่ใหญ่มาก แต่ถ้าขนาดใหญ่กว่านี้นิดนึงก็จะม้วนผมได้เหมือนกันนะคะ จากนั้นเราก็จะมีการแบ่งช่อผมนะคะ ส่วนใหญ่โบจะแบ่งได้ สามถึงสี่ ช่อนะคะ ประมาณนี้หนึ่งช่อนะคะ วิธีการก็คือถ้าสมมติว่าจะม้วนผมด้านซ้าย ให้ใช้มือด้านขวาเป็นมือที่ถือเครื่องรีดผมนะคะ เดี๋ยวโบจะลองม้วนให้ดู หนีบไปแล้วก็พลิกข้อมือนะคะ พลิกข้อมือ แล้วก็จับเส้นผมมาอย่างนี้นะคะ จากนั้น ค่อยๆลูดลงมา ทำช้าๆนะคะ ผลที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ตัวนี้คือม้วนเข้า จับพลิกข้อมือ แล้วก็ดึงปลายผมไว้นะคะ โอเค หลังจากนั้นเราก็จะทำแบบเดียวกันนะคะกับผมอีกด้านหนึ่ง หลังจากนั้นก็จะแบ่งผม ส่วนที่เก็บไว้นะคะลงมา ผมด้านข้างโบก็จะใช้กิ๊บหนีบไว้ก่อน แล้วผมด้านหลังโบก็จะม้วนก่อนนะคะ จะม้วนเข้าก่อน ตรงนี้ ตัวนี้โบจะม้วนเข้านะคะ เดี๋ยวโบจะทำผมตรงกลางให้ดูก่อนนะคะว่าจะเพิ่มวอลลุ่มยังไง เราก็จะรวบส่วนที่เหลือนะคะที่ยังไม่ได้ม้วน ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็หนีบไปด้านหลัง แล้วก็หักข้อมือม้วนปลายนะคะ ก็จะม้วนออก เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็จะดูผมพองๆนิดนึง แล้วก็จะมีการจัดทรง บางคนอาจจะมีการฉีดสเปรย์นะคะ เพื่อให้ผมอยู่ตัวก็ได้นะคะ แต่สำหรับตัวโบเองจะเป็นคนที่ไม่ชอบฉีดสเปรย์ เพราะว่า พอฉีดสเปรย์ไปแล้วจะทำให้ดูผมมันจะดูแข็งนิดนึง คือเป็นคนที่ไม่ชอบโดยส่วนตัวค่ะ ถ้าผมลอนที่ได้ก็จะเป็นผมลอนที่ดูเป็นลอนใหญ่ แล้วก็จะมีวอลลุ่มข้างบนนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ ที่ติดตามชมจนจบวิดีโอ แล้วก็อย่าลืมไปลองทำนะคะ ถ้ามีข้อติชม หรือว่ามีคำแนะนำอะไรก็สามารถที่จะโพสต์ลงไปที่บล็อกข้างล่างได้เลยนะคะ ยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ พบกันใหม่คราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ